มารู้จักกับกวางมูสกันเถอะ กวางมูสคือกวางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาตระกูลกวางทั้งหมด พบได้ในป่าเขตหนาว สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือสายพันธุ์阿拉斯ก้า สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เหล่านี้มีความแข็งแรงอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อพวกมันวิ่งและว่ายน้ำได้อย่างสบายๆ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกวางมูสกัน กวางมูสมักจะอยู่โดดเดี่ยว กวางมูสจะไม่เดินทางเป็นฝูงต่างจากตระกูลกวางอื่นๆ พวกมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว ยกเว้นเมื่อถึงเวลาผสมพันธุ์ พวกมันจะอยู่กันเป็นกลุ่มหลายตัว การผสมพันธุ์นั้นจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม ตัวผู้จะหาคู่โดยใช้เสียงร้องที่ได้ยินไกลถึง 500 เมตรเลยเชียวนะ พวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่สูงที่สุด พวกมันสามารถสูงได้ถึง 6 ฟุตเลยทีเดียว และมีน้ำหนักมากถึง 450 กิโลกรัม กวางมูสอลาสก้าตัวผู้สามารถโตเต็มวัยได้ถึง 7 ฟุต และมีน้ำหนักมากถึง 725 กิโล กวางมูสตัวผู้จะผลัดเขาและงอกเขาใหม่ในทุกๆปี เขาของกวางมูสตัวผู้มีความยาวเกือบ 6 ฟุต และมีน้ำหนักมากกว่า 30 กิโล เขากวางมูสเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรง และช่วยปกป้องดวงตาของพวกมันเมื่อพวกมันกำลังต่อสู้กัน พวกมันอาศัยอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นทั่วโลก ส่วนมากจะอยู่ในถิ่นที่มีสภาพอากาศหนาวเย็น พบได้ทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา จากนิวอิงแลนด์ผ่านทางตอนเหนือของเกรทเลกและเทือกเขาร็อกกี้ 阿拉斯ก้า และแคนาดา นอกจากนี้ยังมีกวางมูสในยุโรปและเอเชีย พบได้ในนอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ โปแลนด์ รัสเซีย เบลารุส ยูเครนตอนเหนือ มองโกเลีย และจีนตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งหนึ่งเคยพบกวางมูสในออสเตรีย แต่ตอนนี้พวกมันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว และด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็น พวกมันเลยมีขนที่หนา มันจะรักขนและดูแลขนของตัวเองเป็นอย่างดี เนื่องจากขนเปรียบเสมือนเสื้อผ้าของพวกมัน ขนมี2ชั้น ชั้นแรกเป็นแบบยาว เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น และอีกชั้นจะเป็นแบบสั้นเพื่อกันความร้อน และพยุงตัวเองเวลาว่ายน้ำ กวางมูสเป็นสัตว์กินพืชที่กินพืชและต้นไม้หลากหลายชนิด คำว่ามูสมาจากภาษาอัลกอนควินที่แปลว่าตัวกินกิ่งไม้ สิ่งที่พวกมันชื่นชอบได้แก่ต้นไม้พื้นเมืองและพืชในพื้นที่ของพวกมัน เช่น วิลโล เอสเพน เมเปิล และต้นสนเป็นต้น มันยังกินพืชน้ำที่อุดมด้วยโซเดียมตามริมฝั่งลำธาร ทะเลสาบ กวางมูสมีกระเพาะอาหารที่แยกออกจากกันเช่นเดียวกับวัว เพื่อให้สามารถกินอาหารได้ทีละมากๆในคราวเดียว แล้วเก็บอาหารเพื่อย่อยภายหลัง กวางมูสสามารถเก็บอาหารได้ในกระเพาะอาหารไว้มากกว่า 45 กิโลเลยนะ กวางมูสจะเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร โดยขึ้นอยู่กับฤดูกาลและถิ่นที่อยู่อาศัย ในฤดูร้อนพวกมันจะอยู่ในพื้นที่เปิดโล่ง เพื่อให้พวกมันได้กินพืชในทุ่งหญ้า ริมลำธารและทะเลสาบ แต่ในฤดูหนาวพวกมันจะเข้าป่าเพื่อหาเปลือกไม้ลูกสน มอส และไลเคนกิน พวกมันไม่ได้ใกล้สูญพันธุ์ แต่ก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคาม ตามรายชื่อสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ของ IUCN หรือสหพันธภาพระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ กวางมูสเป็นสายพันธุ์ที่มีความน่ากังวลน้อยที่สุด แม้ว่าจะมีการออกล่ามันอยู่เรื่อยๆ นอกเหนือจากการล่าสัตว์แล้ว กวางมูสยังต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากการสูญเสียที่อยู่อาศัย เมื่อมนุษย์ย้ายเข้าไปในสภาพแวดล้อมนั้น เพื่อสร้างบ้าน ฟาร์ม และโรงงานอุตสาหกรรม พวกมันมักจะเจออุบัติเหตุทางรถยนต์และถูกออกล่าโดยหมาป่า หมีดำ และหมีสีน้ำตาล วิกฤตสภาพภูมิอากาศก็กำลังส่งผลกระทบกับพวกมันเช่นกัน เมื่ออุณหภูมิที่สูงขึ้น กวางมูสจะเสี่ยงต่อการเป็นโรค และยังทำให้เห็บเจริญเติบโต พวกมันอาจจะเสียชีวิตด้วยโรคโลหิตจาง กวางมูสจะดูน่ากลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับมัน ตามธรรมชาติพวกมันจะไม่ก้าวร้าว แต่กวางมูสจะโจมตีเมื่อพวกมันถูกคุกคามโดยคน สุนัข หรือยานพาหนะ หรือแม้กระทั่งพวกมันหิวโหยหรือเหนื่อย มันจะพุ่งชน เตะ หรือเหยียบซ้ำเพื่อป้องกันตัวเองหรือลูกของมัน พวกมันจะรู้สึกโมโหง่ายเมื่อถูกรบกวนเวลานอนหรือเข้าไปใกล้มันมากเกินไป คุณสามารถสังเกตอาการได้ว่ากวางมูสกำลังจะโจมตี เพราะหูของมันจะลู่ไปด้านหลัง ขนแผงคอจะตั้ง และมันอาจจะเลียริมฝีปาก คุณควรถอยห่างออกไป และหาอะไรบางอย่างเพื่อซ่อนตัว เช่นรถ อาคาร หรือหลังต้นไม้ พวกมันเป็นนักกีฬาที่น่าทึ่ง แม้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ แต่กวางมูสก็มีความสง่างามทั้งบนบกและในน้ำ พวกมันเป็นนักว่ายน้ำที่ดี และสามารถรักษาความเร็วได้ประมาณ 6 ไมล์ต่อชั่วโมง บนบก กวางมูสที่โตเต็มวัย สามารถวิ่งได้ประมาณ 35 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ และสามารถวิ่งเหยาะๆด้วยความเร็วประมาณ 20 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกมันวิ่งไปทั่วบริเวณที่พวกมันอาศัยอยู่ได้ตลอดทั้งวัน แต่การเคลื่อนไหวของพวกมันจะมีบ่อยที่สุดในช่วงตอนเช้าและค่ำ